ยังโดน
ตัวสี่ครับ
ยังไงครับโอ้โหแล้วโดนป่าสองทีจังหวะนี้ครับแล้วหมุนไม่ทีไม่โดนแล้วยังไงยังเชิงกันอยู่ยังหมุนมาโดนไม่โดนอีกแล้วเอาละครับยังยังไม่โดนหลบไปหลบกันทั้งคู่ครับจังหวะนี้แม่ปั๊มเพลงกันไปก่อนครับ
นะครับดับดินมาก่อนเลยครับแม่ไฮชอตอนนี้เลยมันเลยไปนิดหนึ่งแล้วเดนิสมัวเข้ามาบุตต่อเดนิสมัวแทงยาวเข้ามารอเชิงไว้ครับแล้วไหลออกมาต่อไฮชอปลาฉลามดับดินว่าโดนปาดคืนมาโยกหลบได้ครับแทงสั้นต่อมาจากเดนิสมัว
นะปล่อยปล่อยผ่านก่อนฮะเอ่อส่วนคู่แข่งต่อมานะฮะก็คุณเดนิสมอร์นะฮะไม่แน่ใจว่าคุณเดนิสมอร์เป็นญาติโกโหติกาของดูสเบอรี่มอร์หรือเปล่าฮะ
ไม่เกี่ยว
ที่เป็นที่เป็นนักแสดงของอีทีฮะนักแสดงตอนเด็กฮะ
เล่นไปลึกด้วยคนนี้เล่นไปลึกด้วย
เอ่อโทษทีครับพอดีติดหนังนะฮะเอ่อนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะเดี๋ยวคุณอาร์ตี้เขารอขาค้างแล้วนะฮะโอเคฮะให้เขาเดินบ้างก็ เอ่อขอต้อนรับนะฮะเข้าสู่ชิงที่สามของปากฉลามได้เลยนะฮะ
เราจะเป็นผมกับลุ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 งสมัยครับมาฮะเราสองคน
วิ่งเอาเอาแย่ง
คนละฝั่งเลยนะคะ รับเพนที่น้องได้เลยค่ะคนละห้าขวด ไปหาน้องได้เลยค่ะคุณไทชอไปหาชึกชักเลย
เดนิสมัวเอาลุงก่อนไหมเอาลุงก่อน
เดินเดินดูดิ
มัว ไม่มัวเวลามองเออนี่
ชอสู้ๆไฮชอ
คิดได้แค่นี้จริงๆฮะ
มันยากมาก
โหและใส่สีดำทั้งคู่เราจะแยกถูกไหมเนี่ย
ใช่ฮะแต่ว่าเราต้องมองที่หัวเลยฮะมองที่หัว
กางเกงก็ได้ฮะกางเกง
ได้ฮะ
มองที่หัว
น่าจะมองที่กางเกงเดี๋ยว
เริ่มค่ะ
หัวศีรษะ
ครับมาก่อนเลยครับแม่ฝั่งซ้ายไฮชอจากปีศาจไฮครับฝั่งขวาเป็นเดนิสมัวจากทองสุกเลยครับแม่นี่ก็มาต่อแทงยาวต่อมาตัดต่อมาฝั่งขวาไฮชอหมุนมาหนึ่งทีลงหนึ่งทีเหมือนกันเดนิสมัวแทงสั้นต่อมานี้ปั๊มยางขึ้นมาก่อนได้เลยครับแม่
เอ้ยเอาแล้ว
เอาละฮะจังหวะนี้ครับไฮชอบูขึ้นมาไม่ติดครับผมโดนเดนิสมัวแทงไปสองทีปาไปหนึ่งทีแล้วหมุนกลับมาอีกที
เล่นโอเคครับ
เอายังไงครับล่วงไปแล้วครับเรียบร้อย
ไฮชอหนึ่งเดนิสศูนย์ครับ
ใช่ไหม
คือเราเห็นว่ามันไม่โดนแต่ในสนามคือโดนครับ
น่าจะเต็มข้อเต็มท้องกันเลยฮะลูกนี้
ไกลๆมันจะเห็นว่ามวยหมุนไม่ตรงแต่ว่ามันคือเต็มๆเลยแหละครับหมุน
คือเต็มเต็มตัวเลยครับ
หนึ่งศูนย์ครับพี่ไอชอ
เอาเลยครับผมปีศาจไทยได้ข่าวว่ามือเขาไม่ค่อยดีนะมือเขาเบิ้ลนะเขาบอกมาว่ามือเขาเบิ้ล
มือเขาเบิ้ลเหรอ
มือเขาเบิ้ลฮะ
อ้างหรือเปล่าไม่ให้คู่แข่งรู้หรือเปล่า
เป็นไปได้
สอง
ต่อไป
ครับไปสองครับไฮชอครับนี่บอกเลยไฮชอมาคลิกขวารอไว้ก่อนแล้วสัตว์ต่อมาตรงนี้ปาดไปหนึ่งทีครับเดนิสมัวเดนิสมัวโยกมาก่อนหนึ่งทีไฮชอปาดขึ้นเหมือนกันมุมมาปาดขวาข้างหลังไปก่อนปั๊มยาขึ้นมาก่อนได้ครับเดนิสมัวฮะ
เอาละฮะมีจังหวะเชิงกันลุกโอ้โหแทงยาวเข้ามาเอาติดถีบนิดนึงครับผมว่ามันลงไปหนึ่งทีหมายไฮชอไปหนึ่งทีโดนออกมาก่อนครับเอาละครับบูเข้ามาที่เดนิสมัว
ปั๊มยาได้ครับเดนิสมัวไล่หลังต่อมาแต่เราไม่ติดเหมือนกันแม่ตัวนี้ปาดมาก่อนหนึ่งขวามาเดนิสมัวปั๊มยาขึ้นมาได้ครับแทงยาวเข้ามาแต่เดนิสมัวตอนนี้มองหน้าไว้ก่อนปาดขวามาไฮชอไฮชอปาดขวาอีกรอบหนึ่งไฮชอมาอันนี้ไปเลยครับโอ้โห
ไฮชอสองเดนิส
โอ้ยคมๆเลยครับลำไว้แล้วครับผมลำไว้แล้วครับไฮชอผมลำไว้แล้ว
ทำไมมันปั๊มแล้วลุกเลยอะ
ดูยูมาหามาหน่อย
โอ้ช็อตนี้นี่คือรอเลยนะเดนิสมัวอยากแทงมากๆเมื่อไหร่ไฮชอพร้อม
คือจะมุดลมเหรอฮะแล้วปล่อยขี้ขวาว่าดีครับเดนิสมัว
แฮชแท็กอยากแทงมากๆนะครับให้พี่เดนิสมัวเลยครับผม
ตอนนี้สกอร์สองศูนย์นะคะ รอบที่สามพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
สองศูนย์ครับผมแม่ไฮชอครับนำมาแล้วไฮชอไฮชอมาใหม่ตอนนี้ปาดมาก่อนหนึ่งทีแต่ปั๊มยาขึ้นมาก่อนนะครับลุงครับ
เอาละครับจังหวะนี้แหมมีปาดไปสองทีครับพี่เดนมัวสามทีแล้วครับเอาละครับหมดไหมหมดไหมพี่ไฮชอยังวัดอยู่ครับพี่ไฮชอยังได้อยู่โอ้ยต้องแทงสองทีไม่ปั๊มไม่ปั๊มวัดใจ
โอ้ยเอาอีกแล้ว
โอ้โห
ช็อตนี้ช็อตเดิมเลยครับอยากจะแทงมากๆนะลุง
เซนเซมันเป็นสองหนึ่งเซนเซ
โอ้มันห้ามไม่อยู่จริงๆครับปากในมือมันสั่นนะต้องใช้ฮะ
ตอนนี้สกอร์สองหนึ่งนะคะ คุณ
อ่าไม่ได้ใช้ด้วย
หนึ่งนะคะ
เจษฎาอยู่ไหม
พี่เดนิสมอร์แกรอไว้อยู่แล้วก็เลยลำไปฮะ
มามา
โอเค
นวดจนได้ที่นะสองหนึ่งเลยครับจังหวะนี้
ใช่ฮะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
มาครับวินที่สี่สองหนึ่งครับรอบนี้ครับไฮชอวิ่งมาเดิมไฮชอไม่กลัวใครวิ่งมาก่อนเรามองหน้าไว้ก่อนเลยครับแม่จังหวะนี้แทงมาก่อนหนึ่งทีปาดขวาแต่ปั๊มยางขึ้นมาก่อนได้ก่อนไฮชอปาดฉลามดำดินเข้ามาก่อนหมุนมามุดใส่แต่ว่าไม่ติดเหมือนกันเลยครับมุมนี้ปาดขึ้นได้ครับเดนิสมัวฮะ
โอ้โหแล้วเดนิสมัวครับแต่มีเชิงเชิงกันนะโอ้โหไม่แทงไม่แทงใครแทงใคร
แทงยาวมาหมุนแล้วปาดต่อมาแทงไม่ติดแล้วครับไฮชอครับกระโดดมาก่อนไฮชอกระโดดลงมาใหม่ reset ใหม่แล้วแทงยาวเข้ามาไฮชอบูทลงมาอีกหนึ่งโดนเหมือนกันแล้วไกลๆมันเลยนิดนึงครับเดนิสมัวอันนี้
เดนิสสอง
เหมือนจะเป็นการแก้ทางนะครับสำหรับที่เดนิสมัวนี่เขาหาจังหวะลำได้สวยงามมากแล้วก็ไฮชอยังอยากแทงอยู่มากๆเหมือนเดิมนะ
ผมว่าเชิงไม่เอาผมผมทำเลย
ตอนนี้สกอร์เสมอกันสองสองนะคะ
เมื่อสักครู่เนี่ยเป็นการแทงข้างหลังครับแล้วตัวเซฟมันเลยอนิเมะได้ง่ายครับ
โอ้โหเลยไปถึงหัวใจเลยนะนี่
โอ้โห
มามาลงไปเช็คเลยก็ได้นะคะว่าขาดใคร
เอาเอาปองศักดิ์ฮะ
สวัสดีครับ
ปองศักดิ์เดียวครับ
เอาปองกูลนะตรงนี้
อ่าไม่มาโทษทีครับ
มาครับผมแหมสองสองครับรอบนี้ครับเดนิสมัวรอบนี้บุกกันก่อนบางเลยเลยครับมองหน้าไว้แล้วปาดมาหนึ่งทีแต่ปั๊มยาคือไม่ได้จากไฮชอครับปาดขวาคืนมาเดนิสมัวแทงสั้นสวนไปต่างคนต่างแทงสั้นเข้ามาครับลุงครับ
โอ้โหโอ้โหยังไม่ทันได้อ้าปากฮัลโหล
เดนิส สามไฮชอสอง
เป็นจังหวะกระโดด
กระโดดใช่
มาหันหลังพอดีครับ
เลย
ครับไฮชอโดนอนิเมะไปแล้ว
ไม่ใช่
ตอนนี้สกอร์นะคะ คุณเดนิสนำ
เป็นเรื่องของมือเบิ้ลอีกแล้วหรือเปล่าครับ
น่าจะเป็นเรื่องของเบิ้ลเลยครับเพราะว่า
น่าจะเริ่มส่งผลแล้วนะ
ผมว่าจังหวะนั้นไม่น่ากระโดดได้นะน่าจะเป็นที่เบิ้ลเลยครับ
เริ่มค่ะ
เขาเบิ้ลเลยครับไฮชอไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกันเลยครับตรงนี้ปุ่มมามองหน้าไว้รอเชิงเลยครับรอเชิงมารอเชิงมากระโดดหนีออกมาก่อนเหมือนเบิ้ลหรือเปล่าฝั่งขวามาแทงยาวต่อไปเดนิสมัวเดนิสมัวเข้ามาไฮชอบูทลมเข้าไปก่อนปาดขวาปาดขวาแล้วปาดคืนไม่ได้จากเดนิสมัวแทงมาก่อนหนึ่งทีครับลุงฮะแล้วหมุนมาจะไม่ติดอยู่ดี
เอาละครับปั๊มเพนสู้กันครับเดนิสมัวกำลังจะบูทมาไปเข้าครับและตอนนี้หมุนมาอีกทีโอ้โหลบไปอีกหนึ่งทีแล้วปาดไปอีกหนึ่งทีไฮชอเอาอีกหนึ่งที
เดียว
ยังไงยังไงเรียบร้อยครับหมดครับผม
ไฮชอสามเดนิส
นับ
ขาแข็งครับตอนนี้
นี่นับได้
โอ้โห
จังหวะปาดจนได้ที่นะฮะแล้วเป็นพี่เดนิสที่ขาแข็งครับไปไหนไม่รอด
ตอนนี้สกอร์เสมอกันอยู่ที่สามต่อสามนะคะ
ผมติ๊กให้แล้วนะ
เหลือคนละสามใครได้ก่อนนะ
สู้มากนะครับในขณะที่มือเบิ้ลแต่เขายังเก็บไปได้สามแต้มเท่ากันนะฮะตอนนี้
ชูชีชูชี
ไม่ธรรมดาคู่นี้
เริ่มค่ะ
มือ spacebar เขาเบิ้ลเลยครับแม่ลุงครับอ่ะลุงเชิญเลยฮะ
เอาละฮะจังหวะนี้ครับยังเชิงยังเชิงกันต่อมองหน้ากันหมุนมาไม่โดนครับโดนพี่เดียว ไม่ต้องพลาดให้เสียเวลาเกมนี้
สี่ไฮชอ
อยากจะแทงมากๆครับท่านผู้ชมโอ้โห
อาจจะเป็นจังหวะที่ปล่อยแล้วกำลังจะหมุนอีกรอบก็ได้ครับ
รอหมุนอีกรอบครับผม
สกอร์นะคะ คุณเดนนิสนำไปก่อนนะคะ สี่สาม นะคะ
พี่เดนิสเหมือนรู้แล้วฮะรู้รู้ trick รู้ pattern แล้วฮะ
pattern ครับ
ขอซะหน่อยฮะจังหวะนี้
ว่าจับ pattern ได้ก็จบเลยอ่ะ
พร้อม
ตามหาอีดีโตหน่อย
เริ่มค่ะ
พี่ไฮชอต้องแก้ครับพี่ไฮชอต้องแก้ให้ได้เลยครับท่านผู้ชมครับมาก่อนตรงนี้รอเชิงไว้ก่อนตรงนี้ทัวร์แทงสั้นมาตามคนต่างแทงสั้นสวนเหมือนกันเลยครับแทงสั้นมาต่อโยกขวาปาดขวาไปแต่ไม่โดนมีปั๊มยางขึ้นมาได้ครับปฉลามดำดินเข้ามาต่อฝั่งขวาแล้วไล่แทงจากต่อจากไฮชอไฮชอบุญลงมาหนึ่งทีแทงสั้นเข้ามาเดนิสมัวมองหน้าไว้รอเชิงแล้วปาดต่อมาแล้วลูกตัวตีครับ
ยังไงครับโอ้โหแล้วโดนปาดสองทีจังหวะนี้ครับแล้วหมุนไม่ทีไม่โดนแล้วยังไงยังเชิงกันอยู่ยังหมุนมาโดนไม่โดนอีกแล้วเอาละครับยังยังไม่โดนหลบไปหลบกันทั้งคู่ครับจังหวะนี้แม่ปั๊มเพลงกันไปก่อนครับ
นะครับดำดินมาก่อนเลยครับแม่ไฮชอตอนนี้เลยมันเลยไปนิดหนึ่งแล้วเดนิสมัวเข้ามาบุตต่อเดนิสมัวแทงยาวเข้ามารอเชิงไว้ครับแล้วไหลออกมาต่อไฮชอปฉลามดำดินว่าโดนปาดคืนมาโยกหลบได้ครับแทงสั้นต่อมาจากเดนิสมัวแทงต่อแล้วเรียบร้อยครับโอ้
โห
เดนิสห้าไฮชอ
เป็นอีกหนึ่งไฟท์นะฮะที่พี่เดนิสนวดนะครับนวดทุกจุดหมุน
สกอร์ตอนนี้คุณเดนิสนำอยู่นะคะห้าต่อสามค่ะ
มาเพื่อที่จะ
เริ่มสอง
เลือด
เดนิสอีกสองครับเดนิสเอ้ยอีกไม่ใช่ได้สองอีกหนึ่งครับก็จะได้ที่สามไปกับหนึ่งรางวัลนะ
นะคะถ้าคุณเดนิส
มาลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่า
match point ครับ
match point ของเดนิสแล้วฮะ
รอบที่เก้านะคะ พร้อมแล้วเริ่มค่ะ
มาครับผมไฮชอต้องแก้ให้ได้ครับไฮชอครับเดนิสมัวมาก่อนรอจังหวะเลยก่อนแล้วแทงหนึ่งทีแต่ปาดแต่ปั๊มยาทันเหมือนกันเดนิสมัวเข้ามาแทงปากฉลามดำดินเข้าไปมุมนี้รอมาแล้วหมุนหนึ่งทีแต่ว่าเขาปั๊มยาหลบก่อนได้ครับแม่
เอาละครับจังหวะ
เดนิสหกไฮชอสามจบ
น่าจะเป็นจังหวะมือเบิ้ลอย่างแน่นอนนะ
ไม่รู้ทางอยู่ใช่ครับมือเบิ้ลครับอย่างนี้
โอเคค่ะ
แต่ว่า
ชนะไปด้วยสกอร์หกต่อสามนะคะ
สำหรับพี่ไฮชอ
เรียบร้อยแล้ว ดูดี
ทั้งคู่ครับ
ดีใจด้วยนะ
พี่ไฮชอก็ยอดฝีมือทั้งคู่นะ
ใช่ครับ
นี่ฮาร์ดเรสเปกกันครับยอดเยี่ยมครับ
ใช่ครับขอเชิญพี่เกียรตินะครับพี่เกียรติ